โอ๊ย อากาศแบบนี้สงสารเดฟจังเลย เดี๋ยวหาหลังคาเย็นๆให้เดฟดีกว่า เดี๋ยวหาข้อมูลแป๊บ อันนี้เข้าท่าดีแฮะ รีบไปซื้อเลยดีกว่า แล้วหลังคา BlueScope Zacs Cool แตกต่างจากหลังคาทั่วไปอย่างไรครับ
ก็หลังคา BlueScope Zacs Cool มีการผลิตที่ได้มาตรฐานสากล และมีการรับประกันมากกว่า 12 ปี และที่สำคัญมีการสะท้อนความร้อนได้ดีกว่าแผ่นหลังคาทั่วไปด้วยค่ะ
แล้วหลังคา BlueScope Zacs Cool ทำให้บ้านเย็นลงยังไงครับ
เทคโนโลยีการสะท้อนความร้อน เพราะว่าเมื่อความร้อนเข้ามาในบ้านน้อยลง ความเย็นในบ้านก็เย็นขึ้น เพราะหลังคา BlueScope Zacs Cool มี Cool Coating ที่ช่วยสะท้อนความร้อนได้ดีกว่าเมทัลชีททั่วไปด้วยค่ะ
แล้วหลังคา BlueScope Zacs Cool ใช่เมทัลชีทหรือไม่ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วผลตอบรับของลูกค้าที่มาซื้อหลังคา BlueScope Zacs Cool เป็นอย่างไรบ้างครับ
แข็งแรงทนทานดี ใช้มานานหลายปีแล้วสีก็ยังดูใหม่อยู่เลยค่ะ
สะท้อนความร้อนดีกว่า บ้านก็เย็นกว่า ฮู้ เย็น